ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะ รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ของเรานะคะ เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากัน สาม คนเลยอะค่ะ มีทั้งน้ำผึ้งนะคะ น้อยแล้วก็เกดค่ะ
ค่ะ
เราจะพูดไปแล้วนะ เราสามคนเนี่ยไม่ได้มาปะกันเนี่ยอ๋อนานนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะ ในเมื่อเรามาเจอกันอย่างนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
พี่อยากจะพูดว่าพี่อยากจะทวงของขวัญนะนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย หนูทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้ให้อะไรพี่วันเกิดเลย
ไม่จริงค่ะ วันนี้เกดเตรียมมาให้เลยค่ะ พี่น้ำผึ้งเกดจะพาพี่น้ำผึ้งเนี่ยนะ มาทำบุญไหว้พระหลวงพ่อโตกันที่วัดมหาพุทธาราม
อืม
ที่จังหวัดนี้เลยค่ะ พี่ผึ้งดูดูดู
อืม
นี่นี่นี่ นี่
ไหนไหน
สมองสมอง
ทายทายค่ะ
ทายพี่เพิ่งทายสิอะไรอ่ะอืมปัตตานี
เดี๋ยว
จังหวัดอะไรคะนี่นี่นี่
จังหวัด
เกาะ
นี่
จังหวัด
ล้านอื
โอ้
ม
ยไม่ใช่ใช่
เดี๋ยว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 
นี่
เดี๋ยว ศีรษะ
สี
เจ็ด
โอ้
ถูกต้อง
แหมทำกันเป็นเกมโชว์เลยนะคะเนี่ย
นะ
โอ้โห
แหมมันก็ต้องมีใบ้คำให้มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คุณผู้ชมมันก็จะได้คิดตามเราไปด้วยความจริงเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่จริงพี่คิดได้ตั้งนานแล้วแหละ
เออแต่ว่ามีนิดนึงไง
ค่ะ
รู้ไหมเมื่อกี้เนี้ยเกดขอพรหลวงพ่อโตเนี่ยนะคะบอกว่าให้พี่น้ำผึ้งเนี่ยเออมีกิจการรุ่งเรืองเติบโตแบบว่าแล้วก็เฮงเฮงรวยๆด้วยล่ะค่
โอ้โห
อุ้ยน้องน่ารักมาก
ะ
สาธุ
เลยจ้าสาธุมาขอกอดหน่อยนะทั้งสองคน
โอ้
วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงแห่งนี้เป็นวัดประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ภายในวิหารประดิษฐานองค์หลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบนครจำปาสัก ซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสอย่างมากของคนที่นี่อีกด้วยล่ะค่ะ
นี่ เมื่อกี้เนี้ยก็เกดเนี่ยใช่ไหมก็บอกในเรื่องของขวัญไปเรียบร้อยแล้วและ แล้วน้อยอะไม่มีอะไรให้เลยเหรอฮะ
ใครบอกพี่น้ำผึ้งเป็นความภูมิใจมากเลยที่จะนำเสนอนะคะเดี๋ยวน้อยจะพาพี่น้ำผึ้งไปไหว้หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต เฮ้ยเลียนแบบกันละดิ
จริงๆไม่เลยค่ะพี่น้ำพึ่งนี่คิดมาจากบ้านเลยแต่บังเอิญว่านี่โดนเกตเนี่ยนะคะปาดหน้าเลี้ยวเข้าวัดก่อน แต่จะบอกว่าของน้อยเนี่ยนะ พิเศษ ไม่ธรรมดาหลวงพ่อโตของน้อยนี่นะคะอยากฟังเรื่องราวไหม
อุ้ยอยากฟัง
นั่งนั่งนั่งอยาก
เฮ้ย ไม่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 
เดี๋ยวรีบไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังที่นู่นนะคะเพราะว่าอยากจะบอกว่าของขวัญที่เราเตรียมให้พี่น้ำพึ่งทั้งคู่เนี่ยวันนี้เยอะมากเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินซะก่อนนะคะเรารีบไปดีกว่าไม่อยากจะโม้ว่าเป็นอะไรบ้างรีบๆเลยค่ะพี่น้ำพึ่งขา
มึนงง
จากอำเภอเมืองน้อยพาพี่น้ำพึ่งและเกดเดินทางมายังวัดจอมพระซึ่งอยู่ที่ตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยค่ะ ที่วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตพระพุทธรูปเก่าแก่อีกองค์หนึ่งของที่นี่ค่ะ พี่น้ำพึ่งขาเป็นยังไงบ้างคะองค์หลวงพ่อโตที่น้อยพามาถึงแม้ว่าจะพามาช้ากว่าเกตนะคะเพราะว่าการเตรียมการของน้อยเนี่ยยิ่งใหญ่อย่างที่พี่น้ำพึ่งเห็นนะคะ
รู้สึกอุ่นหนาฝาคั่งค่ะ
จะบอกว่าองค์หลวงพ่อโตที่นี่นะคะมีความพิเศษค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวเลยในภาคอีสานที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะพี่น้ำพึ่ง
เนี่ยพี่อยากรู้ว่า
ใช่แล้ว
ทำไม
เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
น้อยไม่รู้จริงค่ะแต่น้อยมีผู้รู้จะแนะนำให้กับพี่น้ำพึ่งแล้วก็เกดนะคะได้รู้จักท่านเนี่ยเป็นอดีตกำนันของตำบลบึงบอน
ค่ะ
กำนันนาคแก้วศรีหวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ที่ไปที่มาหลวงพ่อโตของเรา ที่หันหน้าพระพักตร์ไปทางด้านตะวันตกมีองค์เดียวที่อยู่ ในจังหวัดศรีสะเกษ และทางอื่นก็ไม่ทราบแต่ทาง ที่นี่ก็มีองค์เดียวจริงๆพ่อแม่ที่เล่าหลายๆรุ่นหลายๆสมัยก็เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ย้ายถิ่นฐานมาจากดงบ้านแบงทีนี้ก็ถางป่ามามาก็เห็นท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้เลยเราไม่ได้เติมแต่งนะคะเพราะท่านเป็นทองสำริด เป็นสีเนื้อทองที่สีเหลืองแล้วชาวบ้านในแถบนี้จะเดินทางมาขอพรอะไรจะสำเร็จถ้าวันวิสาขบูชาท่านจะเสด็จออกนะท่านจะออกแสงบ้านเราจะเรียกโคงนะคะสีเขียวท่านจะเสด็จออกเลยตอนวันวิสาขบูชาคือวันเพ็ญเดือนหกเราถึงวันวันนั้นเป็นวันประดิษฐานที่ท่านออกแสง ถ้าสิบห้า
เราทำอะไรเป็นพิเศษในวันนั้นไหมคะ
เราก็แห่ข้าวพันก้อนนะในวัน
ข้าวพันก้อนก็คือ
ก้อนแบบที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ไม่ต่ำกว่าพันก้อนชาวบ้านจะแห่ คนเยอะคนเยอะในตำบลเรานี่แต่ถือวันนั้นเป็นหลัก
พี่น้ำพึ่งขาเป็นยังไงบ้างของขวัญวันเกิดของพี่น้ำพึ่งน้อยพามาที่องค์หลวงพ่อโตองค์ที่สอง สุดยอดเลย
กดไลค์สองมือสองมือ
ขอบคุณมากค่ะน้อยจะบอกว่ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยน้อยอธิษฐานขอพรค่ะให้ท่านประทานพรขอให้พี่น้ำพึ่งมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นรวยรวยเฮงเฮงไม้ยมกยมก
สาธุ อะไรจ๊ะ
ลอกการบ้านอีกแล้วอ่ะ
อ๋อพี่ไม่ถือสาเรื่องนี้ยิ่งได้รับมากเท่าไหร่ยิ่งดีอ๋อ
อื ม
ว่าแล้วเนี่ยนะวันนี้เนี่ยนะเราได้รับความเป็นสิริมงคลนะกันถึงสองวัดด้วยกันและตอนนี้เนี่ยนะพี่ก็จะตอบแทนน้องๆด้วยการพาน้องๆเนี่ยนะไปรับประทานอาหารนะบรรยากาศแบบท่ามกลางสายน้ำสบายๆชิลๆสวยงามเดี๋ยวไปกับพี่
ค่ะ อืม
อ่า
ขอบอกอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกธรรมดาก็ได้กิน
เออนั่นน่ะสิ
หรือเปล่า
เฮ้ยเชอะเชอะ เป็นยังไงบ้างเจ้าสองสาวบรรยากาศที่พี่พามาท่ามกลางสายน้ำเห็นได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าหาดนางเหงาที่เขาเรียกว่าหาดนางเหงาเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะอะไรคะ
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะเขาต้องการเชิญชวนให้คนมาเยอะๆนางจะได้ไม่เหงานางจะได้คลึกคลื้น
ค่ะ
อ๋อ และที่สำคัญเนี่ยนะเวลาน้ำลดเนี่ย
ค่ะ
มดมันก็จะมากินปลา
อืม <laughs> ดูมีวิชาการ
อืม
ค่ะ
น้ำลดเนี่ยนะ ตอก็จะผุดไม่ใช่
ยาวไปแล้ว
ไม่ใช่หาดก็จะเกิดอ่า
อื
แล้วคนก็จะมาเที่ยวกันที่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่
ม กินมด อ๋อไม่ใช่เหรอ
คนก็จะมาเที่ยวที่ตรงนี้มาว่ายน้ำอ่าแล้วถ้าเผื่อคนไหนที่ไม่ว่ายน้ำเขาก็จะมาอยู่ที่แพอย่างนี้
อ๋อ อืม
อาหารก็อร่อยดังนั้นเขาก็เลยจะมาสั่งอาหารกันราคาก็ถูกจบแล้ว
อืม อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
หาดนางเหงานะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีหาดทรายริมแม่น้ำมูลบริเวณหาดจะมีแพอาหารไว้คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะพักผ่อนหรือรับประทานอาหารค่ะโดยหาดนางเหงาแห่งนี้จะมีช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่เหมาะสมที่สุดคือในช่วงหน้าแล้งตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนค่ะเพราะช่วงนี้น้ำจะลดลงจนสามารถมองเห็นชายหาดที่สวยงามด้วยค่ะ
พี่น้ำผึ้งคะจริงๆเนี่ยเราสองคนนะคะยังมีของขวัญแบบว่าพิเศษอีกชิ้นหนึ่งให้พี่น้ำผึ้งด้วยแหละ
อืม
จริงดิ
อันนี้เรียกได้ว่าร่วมมือร่วมใจปรึกษากันเรียบร้อยแล้วค่ะพอรู้ว่าเนี่ยพี่น้ำผึ้งนะชอบวัฒนธรรมประเพณีเกดกับพี่น้อยเนี่ยก็เลยจะพาพี่น้ำผึ้งเนี่ยไปเที่ยวหมู่บ้านขแม
อืม อื
จริงเหรอ
หมู่บ้านเขมรนะคะ
หรอ
ม
ไปต่างประเทศไปกัมพูชาเลยอุ้ยเยี่ยมมากเลยน่ารักจังเลย
บอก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 
อะไรอะไรอะไร
ศรีสะเกษนี่แหละค่ะ เราเราทำตามงบ
ฮะ
งบหมดแล้วพี่พึ่ง
อืม
แต่รับรองเราจัดเนี่ยนะถือว่าจัดเต็ม
อืม
โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าจัดแค่ครึ่งเดียวถ้าเกิดเต็มมันต้องไปถึงที่กัมพูชา
เดี๋ยวรวมตังค์กันใหม่ก่อนเนาะเดี๋ยวเรา
อันรอก่อน รอก่อนรองบก่อน
เดี๋ยวคราวหน้าเนาะคราวหน้าเนาะ
ไม่เป็นไรจ้า
อ๋อ
น้องๆเลี้ยงเนี่ยนะ หรือพาพี่ไปเที่ยวที่ไหนพี่ถือว่าน้องน่ะมีความตั้งใจ
อืม ค่ะ
จะเต็มจะครึ่งพี่ก็ไปด้วยทั้งนั้น เออ ด้วยความเต็มใจ
อีกสักหนึ่งบทเพลงไหมคะ
คะอ่ะอ่ะ
เพลงอะไรดีล่ะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะอีกสักทีนึงก็ได้อ่ะยอมยอม
อะไรดีเรือนแพเออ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 
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
เช้าวันนี้น้อยกับเกดบอกว่าจะพาพี่น้ำผึ้งมาจัดเต็มในเรื่องราวของวัฒนธรรมชาวคแมร์ เราสองคนจึงพามาชมปราสาทภูฝ้ายซึ่งอยู่ที่ตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ไม่ทักทายแหละคะว่าแต่งชุดยังไง
เหมือนเขมรมากเลย
ได้
เขมรครับ
ค่ะ
ค่ะ
แบบจะมาสวมกอดกับวัฒนธรรมที่นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยอยากจะทราบประวัตินิดนึงอะนะคะของที่ปราสาทภูฝ้ายอะค่ะ
ครับ ภูฝ้ายแห่งนี้ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ปราสาทภูฝ้ายแห่งนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าพนมกบา
พนมกบา
กบาแปลว่าฝ้าย
อืม
ถ้าเป็นทางทาง พนมเปญหรือทางกัมพูเชียเนี่ยก็จะเรียกพนมกบานะครับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ตามโบราณคดีกรมศิลป์เนี่ยอยู่ที่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ นะครับหนึ่งพศก็คือหนึ่งสี่หกสี่ ถ้าเทียบตอนนี้เนี่ยคืออยู่อยู่ก่อนเขาพระวิหารประมาณร้อยปีเป็นปราสาทที่อยู่บนภูเขาไม่กี่แห่งในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทภูฝ้ายตรงนี้เนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่เนี่ยได้มีการดำริสร้างปราสาทบนภูเขาแต่ว่าสภาพตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าทาง คุณน้ำพึ่งหันไปดูเนี่ย
ค่ะ
แทบจะเห็นร่องรอยของ การขุดแต่งที่มันสูญหายไปหมดแล้ว ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของศิวลึงตรงนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนกรมศิลป์ไว้หนึ่งพศ สองสี่เจ็ดแปด นะครับก็ประมาณเกือบแปดสิบกว่าปีเนี่ยที่ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยตอนนี้กรมศิลป์ได้มาขุดแต่งแล้ว ขุดแต่งเสร็จเมื่อ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาความพิเศษของภูฝ้ายแห่งนี้ก็คือ ฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็น แหล่ง ค้นพบ เขาเรียกว่าโลหะยุคโบราณด้วยที่นี่เป็นภูเขาไฟ
อืม
ความพิเศษอีกตัวหนึ่งของภูฝ้ายแห่งนี้ก็คือในประเทศไทยเนี่ยดอกฝ้ายป่าฝ้ายป่านะครับไม่ใช่ฝ้ายคำนะ
ค่ะ
ฝ้ายป่าที่อยู่บนภูเขาเนี่ยที่นี่เยอะที่สุด เราได้ชื่อว่าปราสาทภูฝ้าย
อื
ค่ะ
นะครับนี่คือนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นที่มาของชุมชนโบราณอย่างนี้นะครับที่นี่เป็นคแม
ม ค่ะ
คแม วัฒนธรรมคแมตอนนี้ทับหลังเนี่ย พูดพูดไปแล้วก็เหมือนจะน่าเศร้านิดนึงเนาะ ก็ยุคช่วงนั้นนี่ก็คือการขุดแต่งเอาของโบราณไปขาย ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเกือบเอาลงไปได้แต่ไปคาอยู่ที่ริมเขาตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านพลาน
พี่แจ้คะที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยค่ะที่จะจัดเต็มให้กับพี่น้ำผึ้งเนี่ยโอเคเรียบร้อยไหมคะ
ครับ โอเคเรียบร้อยจัดเต็ม
ไปค่ะ
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
หมู่บ้านวัฒนธรรมชาวขแมร์อยู่ที่บ้านกุดนาแก้วตำบลภูฝ้ายค่ะ บรรยากาศดูคลึกครื้นและก็อบอุ่นมากเลยทีเดียวเพราะว่ามีชาวบ้านมารอต้อนรับเราเยอะมาก ที่นี่เราได้พบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูฝ้ายคุณภูนสุขติงศักดิ์ ซึ่งท่านนายกก็ได้ชวนเราทั้งสามคนมาชมการทำนมรุยหรือขนมจีนหนึ่งในอาหารพื้นบ้านของชาวขแมร์อีกด้วยล่ะค่ะ
แข่งกันแข่งกัน
โอ้ออกดีออกดีมากโอ้ออกสวยมากเลย
สวยสวยสวย
เยี่ยมเลย
และในครั้งนี้นะคะมีชาวบ้านที่บ้านกุดนาแก้วแห่งนี้ได้ประสบกับวาตภัยซึ่งเกิดจากการที่พายุพัดทำให้บ้านเรือนเสียหายจำนวน สิบห้า ครัวเรือน ทางรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดศรีสะเกษ มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะ เรียกได้ว่าสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับกันเลยทีเดียวค่ะ
นอกจากนี้แล้วชาวบ้านยังจัดเต็มกับชุดการแสดงให้พวกเราทั้งสามคนได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ มีทั้งเรือมะมวดหรือการลำแม่มด ซึ่งในอดีตนั้นถือว่าเป็นการลำเพื่อรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ การจะเรียงเป็นการขับร้องตอบโต้กันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิงค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้าสู่พิธีบายสีสู่ขวัญให้กับพี่น้ำผึ้งพี่น้อยและเกดแล้วล่ะค่ะ หลังจากบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านนายกก็พาเกดพี่น้ำผึ้งและพี่น้อยไปชมและชิมอาหารพื้นบ้านของที่นี่ค่ะ เริ่มจากละเวียกระดามหรือแกงมันปูใส่ต้นกระดาษค่ะ ส่วนถ้วยนี้แกงกล้วยใส่ไก่บ้านรสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แต่แค่นี้ยังไม่หนำใจนะคะ ท่านนายกจึงพาเราทั้งสามคนไปดูวิธีการทำนมเนียนซึ่งนมนี่แปลว่าขนมส่วนเนียนแปลว่ากะลามะพร้าวซึ่งก็หมายถึงขนมกะลาโรยด้วยมะพร้าวค่ะ เหตุที่เรียกเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาใช้กะลาแทนหม้อในการนึ่งนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ท่านนายกยังจัดเต็มความอร่อย ให้พวกเราต่อด้วยเมี่ยงขนุน
ภาษาคแมว่าอะไรนะคะ
ตำอะไรไม่รู้อะ
บกมิงขนอร์
อ๋อ
บักมิงขนอร์
เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงได้ไหมคะฟังไม่
ตกมิงขนอร์
บอกมินมิงขนาร์
จ้า
บอกมิงขนาร์
จ้า
และวรพรมขนมพื้นบ้านของที่นี่ค่ะ จัดเต็มแบบนี้ น้ำหนักของเราทั้งสามคนต้องพุ่งขึ้นแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ ชาวบ้านทุกๆคนนะคะที่ ต้อนรับนะคะ เราสามคนแล้วก็รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ อย่างดีเลย แล้วก็รู้สึกอบอุ่นประทับใจมากๆนะคะ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์
อ่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่น้ำพึ่งค่ะ คือว่าน้อยกับเกดเนี่ยนะคะ ใช้งบกันไปจำกัดอะค่ะ มันก็เลยมีบานออกมาอีกนิดนึงอะค่ะ
อืม
สองหน้าเนี่ยค่ะ พี่พึ่งยังไงก็ช่วยช่วยจ่ายตังค์ให้ด้วยค่ะ
ช่วยจ่ายหน่อยนะ
โอ้
ขอขอบคุณ โรงแรมศรีลำดวน โทร ศูนย์ สี่ห้าหกสาม สามหกศูนย์ศูนย์